เจ้าปลาซัคเกอร์ตัวใหญ่ของฉัน เลี้ยงมา10 ปีแล้วนะตัวนี้นะ ตัวใหญ่ประมาณข้อศอก อยู่ในบ่อตรงบริเวณเตาผิง ในขณะที่เพื่อนเขาไปหมดแล้ว ยังเหลือแต่ปลาเทศบาล เราจะพาซูชิไปวิ่งเล่น เมื่อไหร่จะลงมา เกิบอยู่ไหน มึงอย่าเดินมานี่คนเดียวนะ เดี๋ยวมึงกลายเป็นหยุย <laughs> คนงานอยู่ในแคมป์ ธงชาตินู่นอยู่หลังบ้านเรา อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านเรานะ ทั้งหมด6หลัง ต้นนี้ไหม
นี่คือต้นอะไร
เขาเรียกว่าต้นหมวกทหาร
อืม
เห็นไหมมันจะเป็นรูปเหมือนทหารเห็นไหมเหมือนหมวกทหารอะ
โอเค
แต่จริงๆแล้วมันเป็นต้นไม้มีพิษนะ
อ๋อ
ยางมันนี่ถ้าเข้าตาตาบอด
ใช่ไหม
แต่ว่ามันเป็นของเล่นนะพี่ฟูจิเคยเล่นในวัยเด็กไง วิธีการจะเล่นทำไงรู้ไหม
ทำยังไงเอ่ย
เลือกก้านที่มันดูแล้วเหมือนก้านใหญ่ๆแล้วเห็นไหมมันจะมียางอะหยดออกมาเวลาเราเด็ดอะ
อืม อืม
เนี่ยมันมียางออกมาเราก็เป่า มันก็จะเป็นฟอง พอรู้สึกว่ายางหมดเราก็เอาไปแต้มตรงที่ยางออกมาเนี่ย ไปแต้มตรงที่ยางหยดออกมา
ใช่ไหม
นี่ไงไปละ เนี่ยของเล่นในวัยเด็ก หน้าปากซอยบ้านเราถ้าเพื่อนมานะ นี่62 62เข้าไปในซอยนี้นะ ไป300 เมตรขวามือ รถเยอะชะมัด สาวๆออกกำลัง <laughs> อากิไปเต้นกับเขาไหม ไปเต้นกับพี่เขาไหม
ถ้าฉันเต้นเป็นมั้ย
ไม้บอก เดี๋ยวนี้เป็นปูนแล้ว อันนี้ไปเรียกว่าคลองชลประทานนะทุกคนเนี่ยคลองเส้นนี้มันจะไหลไป น้ำมันจะไหลไปละทางบ้านฟูจินะ ไปสิ้นสุดแถวๆบ้านเรานั่นแหละอากิรู้ปะ
หอยบ่แม่น
เขาบอกว่าห้ามเข้าบ่าย 3:30รถห้ามเข้า นี่โรงเรียนเก่าเรานะทุกคนโรงเรียนเลยพิทยาคม ตอนสมัยเราเรียนม.ต้นเราจะจอดจักรยานตรงนี้แล้วที่จอดจักรยานมันก็ยังอยู่ที่เดิม เพิ่มเติมคือ สังกะสีเปลี่ยนใหม่ เราก็จะพาเพื่อนไปชมโรงเรียนเก่าของพี่ฟูจินะ อากิไปเลยไหม อากิจะไปเยี่ยมชมโรงเรียนเก่ามัมไหม HCEC ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ ต้องเรียนตึกนี้ใช่ไหม ใช่ไหมอากิ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดแมงกะไซ อุ้ยตรงนู้นมีหอนาฬิกาด้วยฉันเพิ่งเห็นนะเนี่ยอุ้ยฉันไม่ได้เข้ามานานมากทุกคน เนี่ยฟูจิจบไปตั้งแต่ปี 2 ปี 3 31อากิฉันจบตั้งแต่ปี 31อ่ะคิดดูดิ นานไหม
อืม
ประมาณ30หรือ 31นี่แหละ แถวนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นโรงยิมมันยังอยู่ไหม ถนนกำลังเอก น่ะไอ้ตึกนั้นน่ะฉันเรียนน่ะอากิ ตึกที่ฉันเรียนน่ะ ตรงนั้นน่ะ
เราจะไม่รีเวลเวท
อันนั้นเรียนวิทยาศาสตร์อันนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นตึกฉันเรียนม.ปลายเอ้ยม.ต้น แถวนี้น่าจะเป็นโรงยิมโรงยิมหายไปแล้ว ตรงนั้นไปกลายเป็นเรือนพยาบาล นู่นที่ซ้อมบาสเกตบอล แล้วก็สนามฟุตบอลอยู่ทางนู้น เขาเพื่อนๆเขาเตะบอลกัน ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ อากิเธออยากเรียนที่นี่ไม่ใช่เหรอ เธออยากมาเรียนที่เนี่ยอาคารนั้นฉันกับเพื่อนรวมกันสร้างคนละ5 บาท เนี่ยอาคารสีครีมอ่ะ
อืม
เป็นเหมือนกับ อนุสรณ์สถานของรุ่นเราอะไรเงี้ย ทำไมไอ้บุ๊กไม่มาเล่นที่นี่เนาะ ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ นี่เมื่อก่อนเรามาเรียนวิทยาศาสตร์ตรงเนี้ยทุกคน อันนี้คือเหล่านักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเนี่ย ที่เป็นรูปปั้น
ใช่
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตึกนาฏศิลป์เรียนนาฏศิลป์ตรงนี้แล้วก็เรียนดนตรีตรงนู้น เนี่ย ห้องเป็นสีเขียว การกระทำย่อมดีกว่าคำพูดใช่ไหมอากิ
ไม่รู้
<laughs> มืดไหม
มายอมไหม
ฉันถ่ายธงชาติ นี่ก็เป็นสหกรณ์โรงเรียนเมื่อก่อนเราก็จะมาเรียนทำกับข้าวตรงนี้อากิ ทุกวันจันทร์เราจะต้องมาเรียนทำกับข้าว แล้วครูก็จะชอบให้เราอ่ะ กินผักกาดขาวกันทุกวันเลย แล้วผักกาดขาวก็เต็มไปด้วยหนอน <laughs> แล้วลุงป๋องก็ จะเกลียดมากที่สุดคือวันจันทร์ <laughs> เพราะไม่อยากกินกับข้าวที่ครูบังคับให้นั่งกิน คือไม่นั่งกินไม่ได้คะแนนนะ เข้าใจไหม ทำเองด้วยแล้วต้องกินด้วยอ่ะ
ไป
ตรงนู้นก็จะเป็นโรงอาหารนะทุกคน เวลาเรากินข้าวกลางวันเราจะกินตรงนั้น เมื่อก่อนนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาท ไอศกรีม5 บาท รู้ปะ เดี๋ยวนี้เธอไปโรงเรียนยัง5 บาทเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ละ
นี่ไงอาคารนี้ไงที่ฉันกับเพื่อนออกตังสร้างรุ่นฉันอ่ะเขาเรียกว่ารุ่นฝั่งธนรุ่นสุดท้าย
ว้าวแล้วพี่ฟูจิตรงนั้นทำอะไรอะ
ตอนนั้นตอนเด็กๆพี่ฟูจิก็จะมาซ้อมตะกร้อซ้อมบาสเกตบอลแล้วก็ซ้อมวอลเลย์บอลเห็นไหมน่ะน้องๆเขากำลังตีวอลเลย์เห็นปะ แบบนั้นเลยแบบนั้นเลย ตรงนี้เราเพิ่งเคยเห็นน่าจะเป็น ห้องดนตรี อุ้ยเด็กเลยพิษเก่งนะ
จะว่าไปเขาก็เปิดให้มาเล่นอยู่ทำไมไม่ได้เข้าไปเล่น
มีเด็กโรงเรียนอนุบาลด้วยเห็นปะ เขา รีบกลับบ้านมั้ง
ไม่ไอ้บุ๊กเงี้ย
เสียงคนร้องอยู่ไหน ยิ้ม ตรงนี้นะพี่อากิพี่ฟูจิก็จะมาซ้อมวิ่ง เนี่ยลานตรงเนี้ยจะเอามาไว้สำหรับซ้อมวิ่ง50 เมตร100 เมตร400 เมตรพวกวิ่งผลัด50 4x50 4x100 อะไรเงี้ย 4x400 หรือว่าวิ่ง เดินพลส่วนตรงเนี้ยบริเวณนี้เราก็จะฝึก พุ่ง แหลน ทุ่มน้ำหนักกระโดดไกลกระโดดสูง จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เวลา ขึ้นสแตนเชียร์เนี่ยสีพี่ฟูจิจะอยู่ตรงนี้สีเขียวอยู่ขวาสุดเลยสแตนนี้เลย ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรรู้ไหม เนี่ย บุมบาลากาบุมโบบุมโบบุมลาลากาบุมโบบุมโบบุมบาลากาบาโบบาโบชัช
อืม
อุ้ยก้อนเมฆสวยจัง เฮ้ยลูกฟุตบอลมาเลย ก้อนเมฆสวยมากเลยทุกคน โอ้โหสวยมากเลย ดูดิ นี่รายล้อมไปด้วยต้นมะขามชุ่มรื่นมากๆโรงเรียนนี้มีที่ผลิตน้ำดื่มของตัวเองด้วยนะทุกคน ชื่อว่าโรงผลิตน้ำดื่ม LPK นี่นะ เด็กๆก็จะได้กินน้ำสะอาดๆกันนะ ดอกอะไรเอ่ย พี่อากิ ดอกแมว ดอกอะไร
ดอกรัก
วิดีโอ ทางนี้จะเป็นทางเดินกลับบ้านเรา ไป พระอาทิตย์ตก เราก็เดินลัดเลาะไปตามคลองน้ำที่เราเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันจะมี คลองน้ำไปตลอดทางนะ ทุกคน เนี่ยมันจะเป็นทางลัดอีกทางหนึ่งที่ไม่ต้องเข้าหน้าซอยใหญ่โดยตรงแต่มันเป็นทาง ซอยเล็กเข้าไปแล้วมันจะมีลัดกลับบ้านเราได้ พี่อากิ
อืม
ไปเยี่ยมโรงเรียนฉันเป็นไงมั่ง ความรู้สึก
ก็ดี
ดียังไง
ไม่รู้
อยากไปเรียนไหม
ดี ไม่
รู้สึกว่าชีวิตวัยเด็กเป็นไง
ก็ดี
ของฉัน
ก็ดีไง
ดีเหรอ จริงมันก็ดีนะมันแน่นทุกด้านตอนเด็กๆ
วัย วัยเด็กไง